สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวที่หลายๆคนนั้นรอคอยกันมานานแสนนาน เรื่องราวที่เราจะทำได้เห็นตัวตนของ Thanos มากขึ้น เราจะได้เห็นจุดสูงสุดของเขา และจุดต่ำสุดของเขานั่นเอง และเรื่องราวนี้นะครับผมก็คือเรื่องราว Thanos win นั่นเองครับ ในที่สุดแล้วนั้นทั่วทั้งจักรวาลจะตกเป็นของ Thanos Thanos นี่แหละครับผมคือผู้พิชิตจักรวาล เรื่องราวนะครับผมมันจะเป็นเช่นไรมันจะมันขนาดไหนกันเนี่ยครับ เราไปเริ่มติดตามชมกันได้เลยดีกว่านะครับ กับเรื่องราว Thanos win ชัยชนะของ Thanos ใน part ที่หนึ่งนั่นเองครับ เรื่องราวของเรานะครับผมเริ่มต้นขึ้นที่บนอวกาศอันแสนไกลโพ้นนั่นเอง สถานที่แห่งนี้นะครับผมคือดวงดาวของเหล่าชิทอรีหนึ่งในเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนที่แข็งแกร่งและมีกำลังรบมากมาย แต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่ารอบวงโคจรของจักรวาลนี้นั้นของดาวเคราะห์นี้นั้น มันจะมีแต่ซากศพนั่นเองครับ เพราะว่าในตอนนี้ Thanos นะครับผมได้บุกเข้ามายึดครองดวงดาวแห่งนี้แล้ว และ Thanos นะครับผมก็ได้จัดการนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดของชาวชิทอรีไปนั่นเอง ไหนแกบอกข้ามาสิ ใครคือราชาของเจ้า ข้า ข้าคือพระราชาของดาวดวงนี้ ท่านท่าน Thanos แกพูดเพ้อเจ้ออะไรของแก ไม่ ข้าพูดจริงๆ ข้าคือราชาของดาวดวงนี้ ข้าสาบานได้เลย ได้โปรดเถอะ ข้า ข้าให้ท่านได้ทุกอย่าง ปัก และเสียงกะโหลกของชาวชิทอรี่ที่ถูกเหยียบจนละเอียดนั้นก็ดังขึ้นมา ราชาน่ะไม่ร้องขอใครหรอก Thanos นั้นได้จัดการราชาของชาวชิทอรี่ และขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ในทันที เสียงตะโกนกู่ร้อง Thanos จงเจริญ Thanos จงเจริญได้ดังขึ้นเหล่ากองทัพมากมายนั้นได้มาสวามิภักดิ์ต่อ Thanos ท่าน Thanos ข้าคือ เจ้าไม่ใช่ใครทั้งนั้น งานข้าก็คือคนที่ไม่มีตัวตน แต่ข้ามารายงานท่านว่าในตอนนี้ พวกเรานั้นได้ยอมแพ้กับท่านหมดแล้ว ช่างเป็นเมตตาเหลือเกินที่ท่านนั้นไว้ชีวิตพวกเราเอาไว้ แต่ท่าน Thanos ข้าสงสัยอย่างหนึ่ง เจ้าสงสัยอะไรกัน เจ้าสงสัยอะไรกัน Thanos นะครับผมได้หยิบหัวของนายทหารคนนั้นมากดลงกับพื้น แกต้องการอะไรกันแน่ บอกข้ามา ข้า ข้าผู้ไม่มีตัวตนคนนี้ เพียงสงสัยแต่ว่าเมื่อไหร่พวกท่านท่านเทพของพวกเราจะหยุดสังหารพวกเราสักที ซึ่ง Thanos นะครับผมก็งงถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในทันที ว่าเทพของพวกเราอย่างนั้นเหรอ มันคืออะไรกัน ข้า ข้าไม่เข้าใจเลย ท่าน Thanos เจ้าสิ่งนั้นมันปรากฏขึ้นมา มาจากไหนก็ไม่รู้ และในตอนนี้มันกำลังทำลายพวกเรา ในตอนนี้มันกำลังฉีกกระชากระบบป้องกันของเราอยู่ มันมันรวดเร็วอย่างกับฟีนิกซ์ท่านท่าน Thanos ทำไมกันล่ะนั่นนั่นท่านกำลังยิ้มอยู่อย่างนั้นเหรอและเมื่อ Thanos นะครับผมได้ยินว่ากำลังมีบางอย่างนั้นบุกเข้ามาจู่โจมเนี่ยสิ่งที่ Thanos ทำออกมาคืออะไรอย่างนั้นเหรอครับผมยิ้มนั่นเองครับเขากำลังจะได้เจอกับศัตรูที่มันแข็งแกร่งแล้วนั่นเองและเหตุการณ์ของเรานะครับผมก็ตัดไปที่นอกอวกาศในตอนนี้เปลวไฟขนาดใหญ่นั้นได้บุกทำลายกองทัพของชิฮอรี่จนเลือดของพวกมันนั้นตกลงมาเป็นห่าฝนและเราก็จะได้รู้นะครับว่าใครกันแน่ที่บุกมาโจมตี Thanos ผู้นี้สิ่งนั้นนะครับผมคือ Cosmic Ghost Rider นั่นเอง Ghost Rider ตัวนี้มันคือใครกันทำไมมันถึงมีพลังมากมายขนาดนี้มันได้บุกจู่โจมและฝ่าระบบป้องกันทั้งหมดเข้ามาและพุ่งเข้ามาหา Thanos ในทันทีเหล่ากองทัพชิฮอรี่นั้นได้ตั้งทัพเตรียมตัวเอาไว้แต่นั่นมันไม่ได้เป็นผลกับพลังของ Ghost Rider เลย Ghost Rider แห่งอวกาศนั้นสามารถทำลายกองทัพชิฮอรี่ได้อย่างง่ายดายและเข้ามาพบ Thanos ในทันทีเฮ้ยหวัดดี ฟังนะ Thanos คือฉันมีอะไรนิดหน่อยอยากจะคุยกับแกนะคือแกต้องมากับฉันนะเพื่อนเพราะฉะนั้นถ้าแกไม่อะไรก็มากับฉันนี่มา Thanos นั้นได้ยิ้มกลับไป เออนี่แกอยากจะต่อสู้อีกอย่างนั้นเหรอโอเคโอเคฉันก็เข้าใจนะว่าที่นี่มันร้อนนิดหน่อยนะมันมีฝนเป็นเลือดด้วยแต่แน่นอนล่ะฉันกำลังทำตามคำสั่งของใครบางคนอยู่นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฉันต้องทำเนี่ยคือการนำตัวเจ้าไปไม่ใช่การมาต่อสู้กับเจ้า Thanos งั้นเจ้าก็กลับไปบอกเมมฟิสโตซะว่าถ้ามันต้องการเจอข้ามันควรจะส่งอย่างอื่นที่แข็งแกร่งกว่านี้มาเดี๋ยวนะเมมฟิสโตอย่างนั้นเหรอใช่แล้วไอ้วิญญาณชั่วแกนะเป็นเพียงหมากในนรกเท่านั้นโอ้ยไม่ใช่แล้วแกเข้าใจผิดแล้วฉันน่ะติดอยู่ในนรกมาตลอดนั่นแหละแต่เอาน่ะในตอนนี้มากับฉันเถอะฉันรู้ว่าแกจะมาตรงนี้ใกล้เกินไปแล้วถอยไปหน่อยก็ดีนะฉันเข้าใจว่าการฆ่ามันเป็นแบบเรื่องปกติของแกอยู่แล้วแต่ฉันจะบอกนะมันไม่ได้ผลหรอกและฉันจะขอบอกกับแกตรงๆเลยนะว่าถ้าฉันต้องฆ่าแกเนี่ยเข้าใจไหมฉันฆ่าแกไม่ได้เพราะถ้าฆ่าแกเนี่ยไทม์ไลน์ทุกอย่างมันจะปั่นป่วนไปหมดและฉันอาจจะต้องต้องตายยังไงล่ะ Thanos นะครับผมไม่ฟังคำเพ้อเจ้อของ Ghost Rider แล้วได้ยิงพลังใส่ Ghost Rider ในทันทีแต่ในช่วงอึดใจนั่นเองนะครับผม Thanos นะครับก็ถูกรัดโดยโซ่สีทองเอาไว้นั่นเองโซ่สีทองที่ลุกเป็นไฟนี้นั้นมันคือโซ่ที่ถูกสร้างโดยกระดูกของไซโทแลกเพราะฉะนั้นไม่ต้องพยายามจะทำร้ายตัวเองของ Thanos แกนะดิ้นไม่หลุดหรอกและอีกอย่างหนึ่งดูนี่ซะฉันมีชิ้นส่วนของ Time Stone อยู่นั่นเองและนั่นคือสาเหตุว่าทำไมแกถึงถูกรัดอยู่ในโซ่ตอนนี้ฉันหยุดเวลาเอาไว้แล้วเอาโซ่ไปล่ามแกยังไงล่ะเอาล่ะในตอนนี้เราถึงเวลาเดินทางกันแล้วและ Ghost Rider นั้นก็ได้ออกเดินทางพร้อมกับ Thanos ในทันทีเขาได้เปิดประตูมิติขึ้นและพุ่งมายังกาลเวลาอีกกาลเวลาหนึ่งที่เขาจากมาในที่แห่งนี้นั้นมันคือมิติของโลกนั่นเองครับแต่โลกใบนี้นั้นมันไม่ใช่โลกที่เรารู้จักโลกที่สูญสลายไปแล้วนั่นเอง Ghost Rider ของเรานะครับได้พุ่งเข้ามายังปราสาทในทันทีในตอนนี้เราถึงที่หมายแล้วล่ะและ Ghost Rider นั้นก็เดินเข้าไปข้างในในทันทีครับแก แกจะหนีฉันไปอย่างนี้ไม่ได้ นี่แกได้ยินฉันไหมวะ ได้ยินสิแปลกใช่ไหมล่ะ ดูนี่สิกะโหลกของฉันไม่ได้มีหูด้วยซ้ำแต่ฉันเสือกได้ยินแกได้ไงวะ แกลากฉันมาที่นี่ แล้วแกยังหนีฉันไปอย่างนั้นเหรอ นี่มันเล่นตลกหรือยังไงกัน หันมาเผชิญหน้ากับฉัน ไอ้ลูกตุ๊ด เข้าใจไหม ฉันจะฆ่าพวกแกทุกคน และในตอนนี้โกสไรเดอร์ของเราก็เดินทางมาถึงเจ้านายของเขาแล้วนั่นเองครับ เอาเลยบอส ในตอนนี้เอาเขามาให้บอสแล้ว ดูที่เจ้านั่นสิ ช่างอารมณ์ร้อนเหลือเกิน ข้า ข้าคือ Thanos ก็ใช่นะสิ เจ้าน่ะคือ Thanos ตัวจริงอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ข้าน่ะกลัวเหลือเกินว่าเจ้าน่ะไม่ใช่คนเดียวที่อยู่ตรงนี้ และเมื่อ Thanos นะได้เห็นกับเจ้านายของโกสไรเดอร์ เขาก็ต้องตกใจทันที เพราะสถานที่ที่เขาเดินมานั้น มันคืออนาคตยังไงล่ะครับผม และคนที่เป็นเจ้านายของโกสไรเดอร์นั้น ก็คือตัวเขาเอง ใช่แล้วล่ะ ตัวข้าเอง พวกเราชนะ พวกเราได้รับชัยชนะในจักรวาลแห่งนี้ Thanos ครับผมได้เอาชนะทั้งจักรวาล นี่คือ Thanos ในเวอร์ชันอนาคตนั่นเองครับผม แต่ Thanos ในปัจจุบันนั้นไม่สนนั่นเองครับ เข้ามาจู่โจมร่างของตัวเองในอนาคตในทันที ข้าไม่สนแล้วว่าแกคิดว่าแกเป็นใคร ไอตัวปลอม ฟังข้าก่อนสิ ข้าไม่ได้พาเจ้ามาที่นี่เพื่อต่อสู้ งั้นเจ้าก็ไม่ควรพาข้ามาที่นี่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วและอย่าบังอาจมาเรียกฉันว่าไอ้หนู Thanos นะครับผมเตรียมตัวที่จะจู่โจมร่างของเขาในอนาคตในทันที แต่โกสไรเดอร์นั้นก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ฟังฉันให้ดีนะ ถึงนายจะอยากฆ่าฉันเท่าไหร่เนี่ย นายฆ่าฉันไม่ได้หรอก ฉันตายมานานแล้ว เพราะฉะนั้นใจเย็นและคุยด้วยเหตุผลกันดีกว่า งั้นเหรอ น่าสนใจยิ่งนัก ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าคนตายเนี่ยมันตายได้อีกรอบไหม และเสียงตะโกนนั้นก็ได้ดังขึ้น หยุด ได้โปรดเถอะ ข้าขอร้อง ข้าขอร้องจริงๆ Thanos ร่างในอนาคตนั้นได้คุกเข่ากับ Thanos ในปัจจุบัน ข้า ข้าต้องการความช่วยเหลือของเจ้า แต่นั่นนะครับผมมันยิ่งทำให้ Thanos โกรธยิ่งขึ้น เขาได้จู่โจมร่างของเขาในอนาคตกระเด็นออกมา นี่แกเป็นใครกันแน่ แกมีหน้าตาเหมือนฉัน แกมีชื่อที่เหมือนกับฉัน แต่แกปล่อยให้คำว่าขอร้องนั้นหลุดออกมาจากปากแกเนี่ยนะช่างน่าสมเพชยิ่งนัก แก แกไม่ใช่ราชา แกไม่ใช่ Thanos แต่ในชั่วอึดใจนั่นเองครับผม ราชา Thanos จากอนาคตนั้นก็ได้เอื้อมมือมาและยิงพลังใส่ Thanos ร่างปัจจุบัน แกพูดมากไปแล้ว งั้นแกต้องการให้ข้าช่วยอะไรกันล่ะ ข้าน่ะสูญเสียบางอย่างไป ข้าสูญเสียบางคนไป และข้าต้องการให้เจ้านั้นมาช่วยข้า ในการที่จะนำเธอกลับมายังไงล่ะ ใครกันล่ะที่เจ้าพูดถึง เจ้าหมายถึงใครกัน เจ้าคิดว่าเป็นใครกันล่ะ และเมื่อ Thanos นั้นเงยหน้าขึ้นไป เขาก็จะได้เห็นนะครับผมกับรูปปั้นของเดธที่ถูกสร้างตระหง่านเอาไว้นั่นเอง ความตายของจักรวาลนั้นได้หายไป ความตายที่เป็นที่รักของ Thanos ได้หายไปนั่นเองครับ Thanos นะครับผมได้นำหัวของ Ghost Rider มาและใช้พลังของ Ghost Rider นั้นในการเจาะเข้าไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั่นเอง Thanos เวอร์ชันปัจจุบันนั้นได้รู้แล้วว่าในอนาคตนั้นเขาจะสามารถพิชิตจักรวาลได้อย่างไรทุกความตายที่เขาได้มอบให้เหล่าชีวิตนับล้านนับพันล้านต้องตายลงมันช่างสวยงามเหลือเกินนี่แกทำแบบนี้ทุกวันเลยอย่างนั้นเหรอคิง Thanos ใช่นะสิฉันเริ่มเข้าใจแกแล้วล่ะว่าทำไมแกถึงมี Ghost Rider เป็นคนใช้แบบนี้มันก็ดีไม่น้อยเลยนะดูชัยชนะของตัวเองทุกวันเนี่ยเอาเถอะแล้วแกจะให้ฉันทำอะไรต่อล่ะคิง Thanos ไหนบอกมาสิพวกเราต้องทำอะไรต่อ พวกเราน่ะเหรอไปกินข้าวเช้ากันก่อนยังไงล่ะคิง Thanos นั้นได้พา Thanos เวอร์ชันปัจจุบันไปที่ห้องอาหารซึ่งเขาก็ได้กินข้าวอยู่ในโต๊ะยาวที่มีที่สองที่นั่นเองโดยในตอนที่ Thanos นะครับผมกำลังจะเดินไปนั่งที่อีกที่หนึ่งนั้นคิง Thanos ก็ได้บอกที่นั้นนะมันเป็นของเธอไม่ใช่ของนายและในเก้าอี้ที่ว่างอยู่นั้นก็มีดอกกุหลาบสีดำวางอยู่นั่นเองนั่นคือที่ของ Lady Death แล้วเธอหายไปไหนกันล่ะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน งั้นแกจะพาข้าข้ามจักรวาลมาเนี่ยเพื่อที่ให้มาแก้ปริศนาหรือไงถ้าแกรู้อะไรแกก็พูดออกมาเดี๋ยวนี้เลย ฟังให้ดีนะไอ้หนูฉันน่ะได้ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตในการฆ่าทุกสิ่งในจักรวาลในตอนนี้ฉันได้ฆ่าทุกอย่างในจักรวาลที่พวกเรารู้จักไปแล้วฉันได้ฆ่าเกือบทุกอย่างฉันให้ทุกอย่างกับเธอแต่มันมันยังคงเหลือศัตรูอยู่นั่นเองและฉันพาแกมาที่นี่เพื่อที่จะให้แกช่วยฉันฆ่าไอ้หมอนั่นยังไงล่ะและหลังจากที่ฉันฆ่ามันในที่สุดความตายจะเป็นของฉันเธอจะเป็นของฉันยังไงล่ะงั้นเหรองั้นแกบอกข้ามาหน่อยสิว่าไอ้คนที่มันทำให้ Thanos ผู้ยิ่งใหญ่นั้นมีความกลัวเกาะกุมอยู่ในหัวใจมันคือใครกันที่ Thanos นั้นต้องข้ามเวลามาเพื่อจัดการ The Fallen One ยังไงล่ะ เมื่อ Thanos ได้ฟังดังนั้นเขาก็ตาโตขึ้นมาเลยนี่แกแกล้อฉันเล่นใช่ไหมที่แกพยายามพาข้ามาถึงที่นี่เพื่อจัดการกับไอ้ผู้นำสารที่ถูกลืมเนี่ยนะระวังไว้ข้าไม่ได้พาเจ้ามาที่นี่เพื่อมาเถียงกับเจ้าไอ้หนู Fallen One กำลังมาที่นี่และด้วยความเร็วที่มันกำลังเดินทางมาในคืนนี้มันก็คงเดินทางมาถึงเอาล่ะข้าต้องไปแล้วข้าต้องไปเตรียมตัวในการต่อสู้ที่กำลังจะมาถึงและข้าแนะนำให้เจ้าทำแบบนั้นเช่นกันซึ่งหลังจากนั้นนะครับผม Ghost Rider นั้นก็ได้เข้ามาในการเก็บซากอาหารของ Thanos ไปเออขอโทษนะพี่ใหญ่แต่อย่าคิดมากนะฉันต้องเก็บไอ้ของพวกนี้นะเอาไปให้อาหารหมาของ Thanos นะและเมื่อ Thanos ได้ยินดังนั้นนะครับเขาก็สงสัยว่าหมานั่นคืออะไรกันข้าสงสัยเหลือเกิน Thanos นะครับผมเลยได้ตาม Ghost Rider มาด้วยนั่นเองและสิ่งที่เขาได้พบนะครับผมมันไม่ใช่หมาหรอกครับไอหมาของ Thanos ที่พูดถึงเนี่ยสัตว์เลี้ยงของ Thanos ครับมันคือ The Hulk นั่นเองโดยในขณะเดียวกันนี้เองครับที่ Thanos เวอร์ชันปัจจุบันนั้นกำลังถามไถ่เรื่องราวของ Ghost Rider อยู่เหตุการณ์นะครับผมก็ตัดมาที่ฝั่งของคิง Thanos นั่นเองในตอนนี้เขาได้ใส่ชุดเกราะพร้อมรบแล้วครับที่รักท่านดูข้าอยู่หรือไม่ในตอนนี้ท่านเห็นหรือไม่ว่าข้าทำอะไรเพื่อท่านลงไป ในตอนนี้ข้ากำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะฆ่าเฮ้ยไอ้แกเมื่อไหร่มันจะมาเนี่ย Thanos ไม่รอใครนะเว้ยแม้แต่ Thanos เองก็ตาม Thanos เวอร์ชันปัจจุบันนั้นได้เดินทางมาตามตัวของคิง Thanos ไปนั่นเองแกปล่อยให้ฉันเล่นกับลูกน้องของแกในขณะที่แกมาแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วก็มาเพ้อเจ้ออะไรของแก หุบปากนะไอ้หนูแกไม่เข้าใจหรอกแกไม่รู้หรอกว่าฉันต้องทนทรมานทุกทรมานอะไรมามากขนาดไหนถ้าแกจะโวยวายไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่ต่อหน้าเธอไม่ใช่ในวิหารของเธอและคิง Thanos นะครับผมก็ได้ชักดาบเซอร์เทอร์ทวายไลท์ออกมาและจ่อไปที่คอของ Thanos ในทันทีถ้าแกพูดอีกคำแล้วก็ฉันจะปาดคอแกและปล่อยให้พวกเราทั้งสองคนตายไปซะเฮ้อนี่มันดาบเซอร์เทอร์ทวายไลท์สินะดาบแห่งความตาย ใช่แล้วล่ะนั่นคือสิ่งที่มันเคยเป็นข้าเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าความโกรธในตัวข้าน่ะมันน้อยลงไปยิ่งนักเมื่อข้าแก่ลงแต่ข้าก็ต้องขอโทษด้วยละกันกับไอ้น้ำเสียงที่ข้าได้พูดไปกับเจ้ามันมันคงเป็นความผิดหวังมากกว่าแหละมั้งเพราะจากที่ที่ข้าจากมาข้าไม่ใช่คนที่จะคอยตามเลดี้เดธอีกต่อไปแล้วข้าไม่ใช่คนโง่ของเธออีกต่อไปและการที่ข้าต้องมาเห็นเจ้านั้นเฝ้ารอความตายขนาดนี้นั้นมันทำให้ข้ารู้สึกผิดหวัง ฮะงั้นเหรอเจ้าคิดว่าเจ้าหนีเดธพ้นแล้วอย่างนั้นเหรอในตอนที่เจ้าได้มองไปถึงเรื่องราวของข้าจากตาของโกสไรเดอร์เจ้าไม่ได้เห็นอะไรเลยหรือยังไงพวกเรานะเป็นเพียงหมากของเธอมาโดยตลอดพวกเรานะตกอยู่ในภวังค์ของเธอมาโดยตลอดและมันจะเป็นอย่างนั้นเสมอไปในตอนนี้ที่เจ้ายังหนุ่มเจ้าอาจจะคิดว่าเจ้านั้นสามารถหลุดพ้นจากอิทธิพลของเธอได้แต่ไม่เลยไม่มีใครหรอกไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่หลีกหนีความตายได้ที่จะหลุดพ้นจากความตายได้ ไม่แม้แต่ตัวเจ้างั้นไหนเจ้าลองบอกข้าหน่อยสิราชา Thanos เจ้าเห็นความตายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันล่ะหลายร้อยปีก่อนไม่สิบางทีอาจจะหลายพันปีก่อนด้วยซ้ำ ข้าจำเวลาไม่ได้อีกต่อไปแล้วข้าได้เห็นเดธครั้งสุดท้ายในตอนที่ข้าได้ลงมือฆ่าไอ้คนที่มันมีตัวสีทองไปนะมันชื่ออะไรนะอดัมอย่างนั้นเหรออดัมวอลล็อกใช่น่าจะใช่ละมั้งเธอกำลังรอข้าอยู่หลังจากการต่อสู้แต่แน่นอนเธอไม่เคยพูดอะไรเลยไม่เคยพูดแม้แต่คำเดียวข้าน่ะไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมข้าข้าต้องรอคอยนานขนาดนี้เพื่อเห็นเธอข้าได้มอบทุกอย่างให้กับเธอไปหมดแล้วทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นศัตรูของข้าเพื่อนพ้องของข้าลูกๆของข้า ทุกๆอย่างแต่มันก็ยังไม่พอและในช่วงวินาทีนั้นเองเสียงระเบิดก็ได้ดังขึ้นในตอนนี้มันถึงเวลาแล้วล่ะไอ้หนู Fallen One ได้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วคิง Thanos นั้นได้ชักดาบของเขาและเตรียมท่าต่อสู้อย่างเต็มที่ นี่แกเป็นอะไรของแกนะดูแกตื่นกลัวสินี่มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวแกตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่ Thanos นั้นต้องการดาบต้องการเกราะเพื่อต่อสู้กับไอ้ศัตรูที่น่าสมเพชอย่างไอ้ Fallen One โอ้ยหนูแกนะเข้าใจผิดแล้วแกไม่เคยเจอศัตรูแบบนี้หรอก Fallen One ที่ข้าพูดถึงน่ะมันไม่ใช่คนแต่มันเป็นชื่อต่างหากล่ะและในตอนนี้เองครับกองทัพ Fallen One ก็ได้เดินทางมาถึงที่นี่กองทัพ Fallen One ที่พูดถึงนั้นมันคือ Silver Surfer และกองทัพของ Annihilus นั่นเองการต่อสู้อย่างดุเดือดนั้นได้เริ่มต้นขึ้นในทันที Silver Surfer นี่นะนะสิ่งที่ข้าต้องรอคอยต่อสู้กองทัพของ Annihilus นี่นะหรอคือความพยายามทั้งหมดของเจ้าในการจัดการกับข้าตลอดเวลาที่ผ่านไปทั้งหมด Ghost Rider แกทำอะไรสักอย่างที่แบบเกี่ยวกับไฟนรกอะไรสักอย่างขึ้นมาหน่อยสิไม่ใช่เอาแต่ยืนต่อสู้แบบนั้นเออว่ะฉันลืมไปเลยว่าฉันมีพลังจากนั้นนะครับผม Ghost Rider ก็เลยใช้ไฟนรกนั้นในการเผากองทัพแมลงของ Annihilus ไอ้หนูบางทีแกอาจจะพูดถูกก็ได้นะการพาแกมาที่นี่เนี่ยมันคงเป็นเรื่องเสียเวลาถ้ามันจะง่ายขนาดนี้ฉันสามารถจัดการมันได้อย่างง่ายๆเลย ไม่หรอกเงียบก่อน มันไม่ถูกต้องมันไม่ง่ายขนาดนี้หรอกใช่เลยครับมันไม่ง่ายขนาดนี้หรอกครับผม Silver Surfer นั้นยังคงอยู่นั่นเองและ Silver Surfer นั้นก็ได้บุกเข้ามาจัดการเขาในทันทีข้าไม่สนหรอกว่าพวกแกจะอยู่กันกี่คนที่นี่นี่คือตอนจบแล้ววันนี้คือวันสุดท้ายของแก Thanos มันช่างยาวนานเหลือเกินในตอนนี้แหละมันถึงเวลาของแกแล้วที่จะต้องชดใช้กับชีวิตที่แกได้ขโมยไปชีวิตของจักรวาลที่แกได้พลากไปยังไงล่ะงั้นเหรอไอ้อวดดีถ้าแกฆ่าข้าได้แล้วก็ทำไมแกไม่ทำไปตั้งนานแล้วไหนแกลองบอกข้าหน่อยเถอะว่าถ้าแกจะถ่อมาไกลขนาดนี้เพื่อตายเนี่ยทำไมแกถึงต้องรอนานเหลือเกินข้าไม่ได้รอหรอกข้าไม่เคยรอแกข้ากำลังปรับปรุงทำงานอยู่ยังไงล่ะ ไหนงั้นเหรองั้นแกทำอะไรกันล่ะไหนบอกข้าหน่อยสิและในตอนนั้นนะครับผมมือของ Silver Surfer นั้นก็เปล่งประกายสายฟ้าขึ้นมานั่นเอง ทำยังไงอย่างนั้นเหรอทำให้ข้าคู่ควรกับค้อนนี้ยังไงล่ะและ Silver Surfer นะครับผมก็ได้เรียกโยเนียมาอยู่ในมือเขาค้อนแห่งตอนั้นจะเป็นอาวุธเด็ดที่จะใช้จัดการ Thanos นั่นเองราชา Thanos ได้พูดขึ้นมาข้าจะฆ่าแกแล้วเอาค้อนของแกเนี่ยทุบไปที่แก ไม่หรอก Thanos ข้าไม่เห็นโอกาสใดๆเลยว่าแกน่ะจะสามารถคู่ควรกับค้อนอันนี้ได้ต่อให้แกอยู่อีกล้านปีแกก็ไม่มีวันคู่ควรกับค้อนอันนี้แต่ไม่ต้องห่วงนะไททันแกต้องการจะเจอกับค้อนอันนี้เดี๋ยวข้าจัดให้เองข้าจะเอาค้อนอันนี้เดี๋ยวข้าบริจาคให้แกเองเดี๋ยวข้าจะเอาค้อนอันนี้ไปวางไว้หน้าหลุมศพของแกให้และ Silver Surfer นั้นก็ได้พุ่งเข้ามาจู่โจม Thanos ทั้งสองคนในทันทีพลังแห่งสายฟ้าอัศนียบาทนั้นได้ฟาดฟันเข้าไปที่ Thanos และ Ghost Rider Silver Surfer นะครับผมได้เข้ามาจู่โจมพวกเขาอย่างรวดเร็วและในตอนที่ Silver Surfer นั้นลงมาถึงปราสาทของ Thanos นี่เองเขาก็ได้ใช้ค้อนโยเนียในการทำลายปราสาทนี้สายฟ้าขนาดใหญ่ได้พุ่งขึ้นมา ไม่มันจะไม่เป็นแบบนั้น และในตอนนั้นเองครับ พระราชวังของ Thanos นั้นก็ได้ล่มสลายลง แต่การต่อสู้นี้ยังไม่จบหรอกครับผม เฮ้ย ไอตัวเงิน แกลืมอะไรไปหรือเปล่า อย่างแกนะก็ไม่ใช่ผู้ส่งสารคนเดียวที่อยู่ในที่แห่งนี้หรอก Cosmic Ghost Rider นั้นได้ตั้งตัวกลับมาและพุ่งเข้ามาจู่โจม Silver Surfer ในทันที แต่แน่นอนครับ Silver Surfer ที่มีค้อนโยเนียในตอนนี้นั้น ไม่กลัวใครใดๆทั้งนั้น ข้าไม่ได้ลืมหรอกว่าแกก็เป็นผู้ส่งสาร ข้าแค่ไม่แคร์ต่างหากล่ะ และ Silver Surfer นะครับผมก็ใช้ค้อนโยเนียทุบกระโหลกแตกเลยครับ Ghost Rider นั้นได้ถูกสังหารตายในทันที แต่ไม่หรอกครับ การต่อสู้นี้มันไม่จบง่ายๆหรอก แกยังไม่ชนะได้ทั้งนั้นหรอกเซิร์ฟเฟอร์ Thanos ได้ลุกขึ้นมา แกรู้อะไรไหมว่าแกเพิ่งทำอะไรลงไป แกเพิ่งปลดปล่อยบางอย่าง ที่แกไม่สามารถควบคุมได้ยังไงล่ะ ฟังให้ดีนะไอ้หนู ข้าได้ต่อสู้กับ Thanos เป็นเวลาชั่วกาลประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะมีอะไร ฉันพร้อมจะเผชิญหน้ามัน ไม่หรอกนะไอ้โง่เอ้ย ฉันไม่ได้พูดถึงไอ้แก่นั่น แล้วเจ้าหมายถึงอะไรกันล่ะหนุ่มน้อย เจ้าหมายถึงอะไรกันที่ข้าได้ปลดปล่อยไป และในตอนนั้นนะครับผมพื้นดินก็แตกออก เดอะฮักนั้นได้โผล่มานั่นเอง ฮักจะฆ่า ฮักจะฆ่า และฮักนั้นก็ได้จู่โจม Silver Surfer จนกระเด็นเข้ามาในวิหารของเดธแต่แน่นอนครับผม มันไม่จบแค่นี้เดอะฮักคู่บ้าคลั่งนั้นได้กระโดดมาใส่ Silver Surfer ต่อบูช นายต้องฟังฉัน พอได้แล้ว เดอะฮักนะครับผมได้ถูกหยุดเอาไว้โดย Silver Surfer แต่เดอะฮักก็ยังไม่หยุดอยู่ดี เขาได้รัวหมัดเข้ามาที่หน้าของ Silver Surfer เพื่อนเก่าเจ้าอาจจะทำให้ข้าตกใจ แต่แน่นอนได้โปรดหยุดเถอะ นี่ไม่ใช่การต่อสู้ของเรา การที่เจ้าต่อยข้าแบบนี้ เจ้าทำร้ายตัวเองทั้งนั้น ได้โปรดเถอะเพื่อนข้า หยุดเถอะ และดูเหมือนว่าเมื่อบูชแบนเนอร์เริ่มจะได้สติขึ้นมาและจำถึงสิ่งที่เขาเห็นได้ เขาก็จะได้รู้นะครับว่า Silver Surfer นั้นคือเพื่อนของเขา และเขาก็เริ่มสงบสติลงนั่นเอง ได้โปรดเถอะข้า ข้า ฆ่าฉันด้วยเถอะ อย่าปล่อยให้ฉันทำร้ายใครอีกเลย ไม่ต้องห่วงหรอก นายพักเถอะเพื่อนข้า จงนอนพักตรงนี้ซะ อีกไม่นานเรื่องทุกอย่างจะจบลง และ Thanos นั้นก็ได้เดินตามทั้งสองคนมาที่วิหารของเดธรีบจบการต่อสู้นี้เถอะ ข้าน่ะเริ่มเหนื่อยกับการต่อสู้ในครั้งนี้แล้ว งั้นเหรอ ข้าไม่ได้หลบซ่อนใดๆ Thanos ถ้าแกต้องการจะจัดการกับข้าแล้วก็ ก็เข้ามาเลย Silver Surfer นั้นได้ชาร์จพลังสายฟ้าใส่ค้อนโยเนียอย่างเต็มที่ พร้อมที่จะจัดการกับ Thanos ที่อยู่เบื้องหน้า แต่แน่นอนนะครับผม Thanos นั้นไม่ใช่คนที่ต่อสู้เก่งอย่างเดียว เขามีปัญญาที่หลักแหลมด้วยนั่นเอง อีกครั้งแล้วนะเซิร์ฟเฟอร์ที่แกโง่แบบนี้ข้านะไม่ได้พูดอยู่กับเจ้า และในตอนนั้นเองครับผมคิง Thanos ที่ถูกอัดกระเด็นไปตั้งนานแล้วนั้น ก็ได้ลอบมาข้างหลังและใช้ดาบเซอร์เทอร์ทวายไลท์ในการจัดการบูชแบนเนอร์และ Silver Surfer ในเวลาเดียวกัน จากนั้นนะครับผมนี่ก็ไม่ได้เรียกว่าการต่อสู้อีกต่อไปแล้ว นี่เรียกว่าการลุมสกรัมดีกว่า Thanos ทั้งสองคนนะครับผมได้ร่วมมือกันและจัดการ Silver Surfer ได้อย่างง่ายดายโดยคิง Thanos นะครับผมได้ใช้จังหวะที่เซิร์ฟเฟอร์อ่อนแอนั้นล็อกตัวของเซิร์ฟเฟอร์เอาไว้และส่งดาบเซิร์ฟเฟอร์ Twilight นั้นให้กับ Thanos ร่างปัจจุบันและใช้มันตัดแขนของ Silver Surfer ออกมาต่อจากนี้แกไม่คู่ควรกับค้อนโยเนียอีกต่อไปจากนั้นนะครับผมพวกเขาทั้งสองคนนั้นก็ซัดกันไปซัดกันมาซัดหน้าของ Silver Surfer จนเละนั่นเองไหนฉันจำอะไรได้ที่ฉันบอกกับแกเดี๋ยวฉันจะใช้ค้อนนี้ในการฟาดหน้าแกยังไงล่ะและคิง Thanos นั้นก็ได้ยกหัวของ Silver Surfer มาและเสียบเข้าไปที่ค้อนที่มันอยู่ในแขนของเขาที่จับอยู่นั่นเองในตอนนี้การต่อสู้ได้จบลงแล้วฮ่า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 และดูเหมือนว่าภายนอกนะครับผมก็มีบางสิ่งบางอย่างที่พวกเขารอคอยอยู่มานานแสนนานเมื่อพวกเขามองไปนอกวิหารพวกเขาก็จะได้เห็นเดธนั้นเดินทางมาที่นี่แล้วความตายของจักรวาลนั้นเดินทางมาที่นี่ในชุดแต่งงานแล้วในตอนนี้แหละเป้าหมายของ Thanos นั้นได้บรรลุเรียบร้อยแล้วแต่แน่นอนนะครับผมมันดูมีบางอย่างผิดปกติไปพอเดธนั้นได้หยุดรอพวกเขาอยู่ที่หน้าวิหารทำไมกันล่ะทำไมเธอถึงรออยู่ที่หน้าวิหารนั่นทำไมเธอไม่เข้ามาเดี๋ยวนะหรือว่าเธอต้องการอะไรบางอย่างอีก Thanos เวอร์ชันปัจจุบันนะครับผมได้รีบเดินไปหาเดธในทันทีพอแล้วข้าไม่สนใจอีกต่อไปแล้วข้าเบื่อเหลือเกินกับการอยู่ในเกมของเธอเธอต้องการอะไรจากพวกเรากันแน่แต่แน่นอนนะครับผมเดธนั้นก็ยังคงไม่พูดทำไมกันล่ะทำไมเธอไม่พูดพวกเราพวกเราให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอต้องการแล้วตอนนี้ในจักรวาลไม่เหลือสิ่งใดให้ข้าอีกต่อไปแล้วแต่เดธนั้นก็ยังคงไม่พูดอยู่ดีเดี๋ยวนะไม่เหลือสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างนั้นเหรอ Thanos นั้นฉุกคิดบางอย่างขึ้นมาได้มันยังมีตัวข้าให้ข้าอยู่นี่นี่สินะคือเหตุผลที่แกพาข้ามาที่นี่ไอ้แกการที่แกพาข้ามาที่นี่นะไม่ได้เพื่อจัดการ Silver Surfer เลยแกทำได้ด้วยตัวคนเดียวอยู่แล้วแต่แกพาข้ามาที่นี่เพื่อที่ต้องการจะฆ่าตัวของแกเองการที่พวกเราจะไปอยู่กับเดธได้พวกเราต้องตายนั่นเองเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราได้ฆ่าไป ใช่แล้วถ้า Thanos ต้องตายแล้วก็จะไม่มีใครฆ่า Thanos ยกเว้นตัวของเขาเองและเดธนะครับผมก็ได้ชี้นิ้วเล่นมือแล้วครับพร้อมที่จะดูการต่อสู้ให้ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ Thanos ปะทะ Thanos และการต่อสู้นั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้นในทันที Thanos เวอร์ชันปัจจุบันนะครับผมได้เปิดก่อนเลยครับยิงลำแสงออกจากตาของเขาก่อนเลยเลิกพลามได้แล้วแกน่ะอยากตายหรืออยากพูดกันแน่คิง Thanos นั้นได้สวน Thanos กลับไปการต่อสู้นั้นได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเมามันนั่นเองครับผมหมัดแล้วหมัดเล่าเลือดนั้นได้กระเด็นไปทั่วทั้งพื้นดินไม่ว่าจะเป็นหมัดแขนศอกเข่า ทุกๆอย่างนั้นได้ถูกนำมาใช้ในการต่อสู้หมดนั่นเอง แต่สุดท้ายแล้วนะครับผมด้วยความแก่ชรา Thanos เวอร์ชันปัจจุบันนั้น สามารถกุมความได้เปรียบจากคิง Thanos เอาไว้ได้ หมัดแล้วหมัดเล่า และด้วยหมัดสุดท้ายนี้เอง เขาได้น็อกคิง Thanos ออกไป พร้อมกับวิ่งเข้าไปซ้ำจนหน้าของเดธนั้น ถึงกับตึงออกมาเลยนั่นเอง ปัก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 หมัดแล้วหมัดเล่า การต่อสู้นี้นั้นมันจบลงแล้ว นี่แกรออะไรกันล่ะ นี่แกรออะไรกันอยู่ จัดการฆ่าข้าสิ Thanos นั้นได้ถีบหน้าเข้าไปที่คิง Thanos อีกทีหนึ่ง พร้อมกับบีบคอตัวของตัวเองในอนาคต เอาเลยจัดการมัน ได้โปรดเถอะ Thanos จบเรื่องนี้สักที แต่ Thanos เวอร์ชันปัจจุบันนั้นกลับปล่อยมือออกนั่นเองครับ นี่แกทำอะไรกันแน่เนี่ย กลับมาสิ กลับมา กลับมาฆ่าฉัน ได้โปรดเถอะ ให้ฉันได้ตายเถอะ แต่ Thanos เวอร์ชันปัจจุบันนั้น ก็ได้พูดสวนกลับไป ราชาน่ะ เขาไม่ขอร้องกันหรอก เก่งจริงแกก็กลับมาเสียคนอ่อนแอ แกกลัวหรือไงไอเด็กน้อย หุบปากได้แล้วไอ้แก แกไม่มีวันทำให้ฉันนั้นทำงานของแกได้หรอก แกอยากตายใช่ไหมล่ะ อยากตายนะก็ทำเองสิ และ Thanos นะครับผมก็ได้กระชาก Time Stone ออกมาจากสร้อยคอของคิง Thanos แกจะทำอะไรของแก Time Stone นั้นพังไปแล้ว ข้าเห็น Ghost Rider ของแกนะสามารถชาร์จพลังได้ นั่นหมายความว่าข้าก็สามารถใช้มันได้เช่นกัน และ Thanos นะครับผมก็ได้นำ Time Stone นั้นไปชาร์จพลังกับศพของ Silver Surfer นี่แกจะทิ้งข้าไว้แบบนี้ไม่ได้ แกจะทิ้งข้าไว้ให้อ่อนแอและตายแบบนี้ไม่ได้ แกกำลังลิขิตชะตาตัวเองนะ นี่คือจุดจบของแก พวกเราจะตายอย่างนี้ไม่ได้ แกเข้าใจไหมว่ามันหมายถึงอะไร เข้าใจสิ เข้าใจดีเลย นั่นหมายความว่าอะไรรู้ไหม ในตอนนี้ฉันมีเวลาทั้งชีวิตที่เหลืออยู่แล้ว ในการที่จะไม่ฆ่าแกและปล่อยให้แกนั้นตายไปที่นี่เอง ข้าจะใช้เวลาทั้งหมดที่เหลือ จนกว่าข้าจะกลายเป็นผุยผง จะทำงานไม่หยุดไม่หย่อน จะไม่มีวันหยุดพัก ในการที่ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อปฏิเสธเจ้ายังไงล่ะ ข้าจะทำทุกอย่างให้ข้าไม่มีวันโตขึ้นมาแล้วเป็นแบบเจ้า ไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งก็ตาม เมื่อข้าจากไปจากที่นี่ อนาคตนี้จะถูกลบทิ้ง และ Thanos นั้นก็ได้ใช้ Time Stone เดินทางกลับไปยังปัจจุบันในทันที ทิ้งคิง Thanos นั้นให้ตายอยู่คนเดียวที่นี่ พร้อมกับไทม์ไลน์ที่มันกำลังจะถูกลบลง ซึ่งเดธนะครับผมก็ได้เดินมามอบกุหลาบให้กับ Thanos ผู้ยิ่งใหญ่ Thanos ผู้ชนะเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ทุกอย่างจะดำมืดลง และทุกอย่างก็ได้จากไป ท Thanos มันทำอะไรกันแน่ มันทำอะไรกันที่รัก ทำไม ทำไมกันล่ะ ทำไม เขาชนะยังไงล่ะ Thanos ชนะ ด้วยความตาย และนี่เลยครับผมก็คือเรื่องราว Thanos win ชัยชนะของ Thanos นั่นเองครับ ชัยชนะที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่ชัยชนะที่ Thanos ในอนาคตมีต่อจักรวาลเลย แต่มันคือความกล้าของตัว Thanos เอง ที่จะปฏิเสธอนาคตและเลือกที่จะลิขิตชะตาของตัวเขาเองขึ้นมาใหม่ และแน่นอนนะครับผมเนื้อเรื่องต่อไปที่เราจะได้ดูกันนี้นั้น มันจะยิ่งดุเดือดและเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆ ในเรื่องราวของ Ghost Rider ต่อไปนั่นเองครับ Ghost Rider นั้นจะกลับมามีชีวิตได้ยังไงกัน เรื่องราวนั้นมันจะมันขนาดไหน ขอบอกเลยว่ามันยิ่งกว่าเรื่องราวนี้ครับผมรอติดตามชมกันได้เลย ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วสำหรับเซอร์ไพรส์ Thanos win สามคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้ ในวันนี้กระผมต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนไว้เจอกันในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย